วนลงทุ่งหนุ่มก็มุ่งหมายปอง
สวัสดีท่านผู้ชมเบิดซุผู้ซุคนเนาะ ทั้ง YouTube และ Facebook ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้นำเด้อ กดติดตาม เพื่อเราสิมีกำลังใจสิเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้เราก็สิพามาเบิ่งเครื่องเสียง สองคูณสองเนาะ เครื่องเสียงอยู่เมืองท่าแตงเราเองนี่แหละ มาลองรีวิวเนาะ ดอกโอปอมกับดอกนาโนวา ดอกอันใดสิระเบิดแรงกว่ากันเนาะ เราลองมาฟังเสียง ดอกดอกที่หนึ่งเป็นดอกโบบอมร้อยห้าสิบวัตต์ อีกดอกหนึ่งเป็นดอกนาโนวาร้อยซาววัตต์เนาะ ความแตกต่างมันสิเป็นจั่งใด เราลองมาเบิ่งนำกันเลย วิดีโอนี้เป็นวิดีโอ test เครื่องเสียงเนาะ ดอกโอออกมาก็ซื้อมาใหม่ๆ เลยมาลองกับดอกนาโนวา ดอกสิบแปด
ชธานี เมืองแห่งดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ถวยราชไฟธรรม งามล้ำเดียนพรรษา ผาแต้มมาสจัน แดนสวรรค์สามเหลี่ยมมรกต และนี่คือคำขวัญประจำจังหวัดอุบลราชธานี ถิ่นฐานบ้านเกิดสำนักงานหมอลำดีหมอลำดังเชฟเปอร์ธุรกิจบันเทิง ร่วมกับอุบลสายันซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดมินิออนทัวร์สี่ เหลือใจมิวสิกวรัญญาแดน วิเชียรชัยเลิศ จากชัยบุญเกลี้ยง ฝากตอนความมวลความซื่นในครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านแพงอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนำกันบนสมุทรคนกันละกันครับ เสียงปรบมือสวดๆให้น้องนางหางเครื่องครับพี่น้องครับ สุดยอด backup อาจารย์นักดนตรีครับวันนี้ ดีที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานีครับ เหลือใจมิวสิก ร่วมกับสุดยอดเครื่องเสียงดีเวทีมาตรฐาน อุบลสายันสาว หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มินิออนทัวร์ โดยอาจารย์นัตตี้ครับ ร่วมกับสุดยอดหมอลำซิ่ง วิเชียรชัยเลิศธิดาดาวดวงใหม่ ร่วมกับชัดชัยบุญเกลี้ยง เจมส์ธุรกิจบันเทิงอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีครับ เสียงปรบมือสดๆครับพี่น้องครับ
สวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้เราสิพามาเบิ่งเครื่องเสียง สองคูณสอง ดอกกลางแหลมเป็นดอกกิบ แล้วก็ดอกฮองพื้น ดอกฮองพื้น ดอกข้างหนึ่งเป็นดอก อบอ้อม อีกข้างหนึ่งเป็นดอกนานวาง สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ แล้วมื้อหน้าเราสิ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเครื่องเสียง สิมาฝากท่านผู้ชมผู้ใดที่เข้ามาเบิ่ง อีกหลายๆเนาะ ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อน